มาเลมาเล
ทะเลทะเล อยากไปทะเลคลื่นซัดคลื่นเซ
มาเลมาเล มาเลมาเล ฉันอยาก
ฉันอยากจะไป
หาเธอ
ไปเที่ยวทะเลเนี่ยไอเจไอเจ
ที่มาเลเซียมาเลมาเล
รถล้มคาเป
มาเลมาเล
อดไปทะเลมันบอกจะไปกะเกก็แล้วแต่มึงไอเจ
มาเลมาเล ซื้อตั๋วบินไป กัวลา
ไอเป้ไอเป้แต่งเพลงอย่างเงี้ยถ้ากูมีกีตาร์กูก็แต่งได้ไอเป้
ลัมเปอร์
นี่ถ้าหน้าตากูดีกูจะอัดไปขายมาเล
มาเลเซียมาเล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  มาเลมาเลซื้อตั๋วบินไป กัวลาลัมเปอร์ เลมาเล มาเลมาเล มาเลมาเล ฉันอยากหาเธอ ที่มาเลเซียมาเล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  มาเลมาเลซื้อตั๋วบินไป กัวลาลัมเปอร์